อ่ะ อันนี้วันที่2นะเหตุการณ์ คือกลัวแบบพวกมึงไม่เข้าใจว่าเผื่อแบบไปดูคลิปแล้วมันเกิดแบบ NPC ตายหมดทั้งหมู่บ้านเพราะอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่า เรื่องมันเกิดมาแบบนี้หลังจาก EP แรกที่นอนไปปุ๊บ ตื่นเช้ามา ซอมบี้ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทุกชนิดนะแม่งรวมถึง NPC กูหมดเลย และ Iron Golem แม่งก็เสือกหายไปไหนไม่รู้ฮะ ไปดูคลิปเลยก็แล้วกัน
เฮ้ยไฟล์วิดีโอกู อะไรอีกอะ โอ้อะไร โอ้ทำไมมันดีอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่ก็เป็นวันที่3ของการเอาชีวิตรอดแล้วนะ ใช่ เอ้าไอ้เหี้ยแล้วของในตัวกูหายไปไหนหมดเนี่ย เกมครับเกมฮัลโหล what's up เฮ้ยต้นไม้ทองกูอาหาร โอ้แล้วกูจะเอาไงกับไอ้พวกข้างล่างนั่นน่ะแม่งจะรุมถึง NPC กูหมดอยู่แล้ว เหลืออยู่2ตัว แล้วพวกนี้แม่งก็เป็นพวกที่ตายยากด้วยแล้วอะไรวะน่ะ แมวไม่กัดกระต่ายมีสเกลด้วย ทองกูหายไปหมดเลย เฮ้ย แม่งเอ้ยไฟล์หายไฟล์เกมก็หาย แม่งเสือกตัดมาด้วยเอา เดินวนซะแล้ว นี่มันเป็นวันที่แย่ที่สุดของผมเลยนะเนี่ย อ๋อนี่ไงของกูอ๋อกูลืมไปว่ากูตาย อ๋อกูตายเหรอกูยังไม่ตายนะกูจำได้ แต่ก็เอาช่างแม่งกันแล้วกัน เฮ้ย หวัดดีหนุ่มๆหนุ่มๆว่าไงนี่สับตีนแตกสับไปเด็กที อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นวันที่2ของเกมหรือวันที่ ถูกแล้วแหละวันที่3ของเกมการเอาชีวิตรอดวันนี้โอ้ยเจ็บเป็นไงล่ะกูข้ามเอาไอ้เหี้ย โอ้ยเจ็บอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยพวกมึงไปออะไรนะมีแต่ NPC ไม่มีเซเลบริตี้ให้มึงอยู่ในนั้นหรอก เสียใจด้วยน้อง นี่สับเอาเฮ้ยไม่โดน นี่เรียบร้อยฮะแลกกันไปหนึ่งทีเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย กระโดดลงแบบดีมโอ้ยดีนะเนี่ยที่ไม่มีถังน้ำ ไม่ใช่ดิเฮ้ย เก็บของก่อนเก็บของก่อน Fishing hook อ้าวไม่โดน Fishing hook โอ้ไอ้เหี้ยนี่ตัวอันตราย ไม่มึงทำเขาตายมาหลายคนแล้วแต่ไม่ใช่ตัวนี้โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่โกงกว่าไอ้เหี้ยนี่โกงกว่าไอ้ตัวเล็กอีก ไอ้นี่มันโกงกว่าไอ้ตัวเล็กปกติอีก มามึงทำกูไว้เยอะไอ้บี้ ไอ้บี้บี้ที่ไม่ได้บี้เดอะสกาเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเอ้า นี่กูตายมาสองรอบแล้วนะในภายในวันเดียวเนี่ยนะ บ้าบอคอหอยพอ เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเกินไป นี่เรียบร้อยเดี๋ยวยังมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวประตูจากบ้านหลังไหน เก็บขนมปังก่อนโอ้โห นี่ขนาดปิดการแจ้งเตือนแล้วมึงยังขึ้นมาได้อีกนะ เฮ้ย
พอดีว่าโปรแกรมอัดมันมีปัญหาเล็กน้อยนะพอดีว่าพื้นที่ในSD card มันเต็มก็เลยต้อง มาต่อกันใหม่ แมว รู้สึกผมว่าน่าจะยังไม่ได้เลี้ยงภายในวันสองวันนี้หรอก เฮ้ย รีบวิ่งมา ยังอยู่ดีเนาะ อย่าโผล่หัวมา มาดิ มึงแน่มึงมามึงแน่มึงมาว้ายไอ้กากโอ้ย โอ้งูกาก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  เดี๋ยวมึงเจอไว้ดิซินเดี๋ยวโม่กูเดี๋ยวกูขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนอยากเห็นผมทำไหมนี่ไหม ไฮไลท์ ในเกม Minecraft เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าไฮไลท์ในเกม Minecraft อยู่นี่ไงเดี๋ยวเจอไวน์ซินมูฟอ้าว ไวน์ซินมูฟเอ้าจะหมดวันอีกแล้วโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นไง เดี๋ยวกูไปตัดให้มันเท่อยู่หรอก อะไรวะยังไม่ทำอะไรเลยแม่งจะหมดวันอีกแล้วโว้ บ้าเป้าไอ้ชาย เฮ้ย พระอาทิตย์ ช่วยมองผมทีได้ไหม ทำไมมันหมดวัน ไวอะไรขนาดนี้ ฮะ ฮึฮึ คือลือรู้จักไหมโอ้ย เจ็บคอเว้ย ไปรีบนอนแล้วก็เข้าสู่วัน ที่สี่ ฮะ แม่งเอ้ยใช้ EP แม่งกูใช้แต่ละตอนมันโคตรเสียเปล่าเลยปะ เหมืองที่เราจะลงตอนนั้นอยู่นี่เนาะ <laughs> อยู่นี่เนาะ ผ้าคลุมนี่ไม่ต้องถามนะว่าผมเอามาจากไหนอ่ะมันแจกฟรีในเกม แล้วก็ไม่ต้องถามด้วยนะว่าทำไมกูถึงใช้มุมมองนี้เพราะว่ามันดูแล้วมัน มองอะไรได้กว้างอ่ะ แล้วมันเห็นตัวละครด้วยไงพอดีว่า โอเคเก็บของ หมดแล้วนะ ตุ๊ดตุ๊ดรา ตรงนี้หมอเอามาเลี้ยงแอสโลโตมากเลย ไปอย่าเสียเวลารีบไปกันต่อ ถ้ำใหญ่เชียร์แล้วทอดหมดอ๋อนี่ไง ว่าคนจะไม่มีอะไรตุยหลังนะ ว่าไหม ถนัดได้ดีมากกว่าเนาะ หันแบบหันหน้าเหมือนเดิมแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะ เนาะสำหรับเกมนี้มันดูแปลกๆเนาะว่าไหม
พอยิ่งไม่มีแสงอีกอะ เดี๋ยว อุ้ย ผิดงานแฮะ โอ้โทรศัพท์ร้อน แล้วอ่ะ ขุดก่อน หวังว่าโปรแกรมอัดคงจะไม่เด้งนะ ขอร้อง นะโปรแกรมอัดเอา ไม่มีเสียงเนาะยิ่งเปิดเสียงเกมเบาไปด้วย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเนาะไม่มี กูเริ่มกลัวผีตั้งแต่แคทตั้งแต่สตรีมมิ่งกับพี่เขาไปแล้ว พี่อะไรวะไอชาโดอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อโซดักใช่โซดัก ตั้งแต่ stream เกมเหี้ยนั่นกูไม่อยากเล่นเกมผีแล้ว แล้ว Minecraft ก็ดันมาทำเป็นเกมผีกูเล่นด้วยแม่ง โดยเฉพาะเวลาไอเสียงถ้ำมันมากือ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 ไอสัตว์โคตรร้อนเลย บอกแค่นี้แหละมันคิดได้ไงว่าใครเป็นคนทำฟาไอทำซาววะ โอ้ รู้สึกว่าจะลงเหมืองนี้ได้ยาวๆเลยนะ โอ้ โห ไอเฮียนี่ยิ่งกว่า04อะไรวะ9 6อะไรวะ SCP 096อีกนี่ไงเอสลอตโต โอ้แต่เสียดายไม่ได้เอาถังมา อยู่ในนี้ไปก่อนนะลูก มันไปยังวะ เอากูไปดูหน้ามันเหรอเฮ้ย มึงมาดิมึงแน่มึงมา มึงแน่มึงมา มาดิ มาดิมึงมีปัญญามามึงก็มามึงมา มาเลยกูต่อยมึงมาเลยมาเลยมาเลย มึงแน่มึงมา มึงแน่มึงมามึงแน่มึงมา มึงแน่มึงแน่มึงมา มึงแน่มึงมา ไอ้เหี้ยเอ้ยตีไม่โดนเลยเนี่ยนี่มึงแน่มึงมามึงแน่มึงมา นี่ เดี๋ยวโอ้ยแลกกันไปคนละดอก โอ้แมงมุมไอ้เหี้ยกูโดนล้มหน้าล้มหลัง Fucking dude mad ไม่ต้องให้ไดโนเสาร์หัวเขียวตัวนี้ต้องมาเจอกับเรื่องยากลำบากอะไรแบบนี้ด้วยนี่ตายไป3 รอบแล้วนะ ผมไม่ใช่พี่ชีตจากช่องอะไรวะ แตงโมนะ ไอ้ที่เขาทำ100 วันแล้วมันๆหน่อย แล้วมันสนุกสนุกอ่ะ ผมไม่ใช่พี่พีชคนนั้นนะ ที่จะมาทำที่มาตาย แบบ ตายทิ้งตายขว้างอ่ะ นั่นแหละสโลแกนหลักของพี่แก ตายทิ้งตายขว้าง เฮ้ยผมไม่ใช่คนที่จะมาเอาชีวิตมาทิ้งในถ้ำที่ เพราะว่าผมก็มีโปรเจกต์ที่จะทำซีรีส์อื่นด้วยก็ ก่อนนะมันก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย โว้ โว้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะนี่ ขึ้นไปเดี๋ยวก็ตันเองอ่ะเฮ้ยเสียงกรึกกรึกเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเฮ้ยกรึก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 เมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย โอ้ กูต้องเปิดเสียงเกมนะเปิดสุดแล้วนะเนี่ย โอ้โห ไอ้โคตรตระกูลกูนี่หว่า แต่กูระเบิดไม่ได้เหมือนพี่แก Why does it move? Why does it move? เรียบร้อยฮะ โอ้ย ไม่มีแล้วเนาะ โอ้ถ้าเสียงเกมดังกว่าเสียงกูก็ขออภัยด้วย โอ้ย โอ้โอ้รีบขุดเลย แม่งเอ้ยทำไมกูได้ยินแต่เสียงขุดบล็อกวะเนี่ย หมดแล้วเนาะ โอเค ขึ้นมาไอ้เหี้ยทอสกูก็หมดแล้วกูไม่อยู่แล้วกูกลับแล้วกู ไปเก็บของไปทำบ้านต่อดีกว่ากูกลับแล้วไม่อยู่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 แล้ว กลับเลยกลับของแท้ เดี๋ยว หิน14ก้อนทำเตาเผาได้อยู่ ไม่อยู่แล้วเอาเฮ้ยเฮ้ย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว bucket shot bucket เจอแล้วไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว เฮ้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ยกูก็ยิ่งไม่ได้อยากทำซีรีส์ ขี้เกียจลง mod มังกรที่ไม่เจอมังกรสักทีทำมาตั้ง2 EP แล้ว ของคนอื่นเขาก็ไม่เห็นนะ ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ผมเห็นเขาทำแล้วเขาทำมาตั้ง2 EP ยังไม่เจอมังกรสักตัวเลย เจอแต่ NPC ที่มันเล่นกล้ามจนล่ำบึกแล้วอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ iron golem หายไปไหน นี่ไงสีเตียงที่กูต้องการ เจอแล้ว <laughs> นี่แหละไม่ต้องไปเสียเวลา เนี่ยแหละสีเตียงที่กูต้องการ เหี้ยอะไรรถ แม่ง โอ้โอ้ ขุด แล้วก็ วางเรียบร้อย ฮะ ขยายหน่อยดีกว่า ขยายขยายขยายอะไรดีวะ เนี่ยอัดก้อน ถ้าว่าทำเป็นสแลบ ว่าทำเป็นสแลบแล้วมันดู ดีกว่าเยอะเลยเนาะ โอ้โห ลายนี้สวยจังแต่ก็ไม่เอาดีกว่า เอาเฮ้ยไปกดโดนอะไรอีกอะ อ๋อ ทำมาแล้วเนาะเตาเผา แล้วก็อันนี้มา โอเค โอ้ มาน้อยแต่ก็ผม ไม่ก็ดี ขออภัยนะที่มันต้อง ช้ายืดยาดอะไรประมาณนี้ ทำไงได้อะคนมันหล่อเท่มันก็เลยต้องลีลาเยอะหน่อยนะ ไม่หรอกไม่ได้รอหรอก ฮะ วางไปก่อนกูไม่ได้จะคิดจะขอยอดไลค์อะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอก โอ้ ไม่ได้คิดจะขอยอดไลค์อะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกนะ ก็ขอสักประมาณสักคนละ หน่วยดังชิบหายเลยก็ขอสักประมาณคนละประมาณสัก เท่าไหร่ดีอะคลิปนี้ กูไม่ต้องขอยอดไลค์ดีกว่ากูขอให้มันมีคนดูคลิปนี้ประมาณสัก10 คนนะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ขอแค่ให้มันมากกว่า10อะแค่นั้นแหละกู ที่กูอยากได้นะ แค่นั้นแหละขอให้มันมากกว่า10อะ มีอยู่แค่นี้แหละสิ่งที่กูอยากได้ก็ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะคือแบบ ถ้าจะมาทำต่อก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวความจำเครื่องมันเต็มก่อนเดี๋ยว คลิปนี้ก็จะไม่ได้ลงอีกก็ตามสไตล์เดิมอะนะขังช่างก็ สำหรับวันนี้ก็มาไวๆแล้วก็จากไปแบบไวๆนะ แต่เชื่อใจผมได้อะแต่ผมจะตัดต่อให้อย่างเต็มที่แน่นอนครับผมจะไม่ลืมฉากอายุโอเคแน่นอน ผมบอกไว้เลยผมจะไม่ลืมฉากอายุโอเคแน่ งั้น ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ใน